ในจังหวัดลำปางมีหญิงสาวชื่อน้องเอิญเธอเป็นคนบ้านนอกธรรมดาธรรมดาที่เติบโตในครอบครัวชาวสวนผลไม้เล็กๆใกล้ๆกับแม่น้ำวังหญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปีมีความฝันเดียวในใจคือการได้พบรักแท้ที่อบอุ่นและมั่นคงวันหนึ่งเธอได้แต่งงานกับคุณอาทิตย์ชายหนุ่มที่มั่นใจในตัวเองรูปลักษณ์ดีและอายุมากกว่าเธอถึงเจ็ดปีคุณอาทิตย์ทำงานเป็นผู้จัดการโลจิสติกที่เชียงใหม่และตั้งแต่วันแรกที่พวกเขาพบกันเขาก็ทุ่มเทความสนใจให้เธออย่างไม่มีขาดตกบกพร่องคนรอบข้างต่างพูดกันว่าน้องเอิญโชคดีมากได้สามีที่ perfect เลยนะตอนนั้นเธอ ฮอคิดแบบนั้นจริงๆพิธีแต่งงานจัดขึ้นในช่วงฤดูร้อนที่เชียงรายน้องเอิญสวมชุดเจ้าสาวผ้าลูกไม้สีขาวคอสูงแขนเสื้อเปิดเผยเปลือกแขนขาวเนียนของเธอเธอใส่ต่างหูเล็กๆดูเรียบง่ายแต่ดูมีเสน่ห์รองเท้าส้นสูงสีครีมทำให้เธอดูสง่างามเหมือนเจ้าหญิงในเทพนิยายทุกคนชมว่าน้องเอิญดูเหมือนนางฟ้าตัวน้อยที่เพิ่งลงมาจากสวรรค์แต่คืนแรกหลังแต่งงานกลับกลายเป็นคืนที่เธอจะไม่มีวันลืมไม่ใช่เพราะความหวานชื่นแต่เป็นเพราะความเจ็บปวดอาทิตย์พักก่อนนะเธอร้องขอด้วยเสียงสั่นตอนนั้นนาฬิกาบอกเวลาเกือบตีสองทั้งที่พวกเขาเอ ริมกันตั้งแต่เก้าทุ่มแต่เขายังไม่หยุดเลยเพิ่งเริ่มเองนะคุณอาทิตย์ยิ้มเยาะไม่สนใจอาการเหนื่อยล้าของเธอนี่ไม่ใช่ความรักแต่มันเหมือนกับอารมณ์คลั่งไคล้ที่บ้าคลั่งเขาทดสอบความอดทนของเธอเหมือนกับว่าต้องการเอาชนะใจเธอโดยใช้ความแข็งแกร่งน้องเอิญนอนนิ่งๆในชุดนอนผ้าลูกไม้สีขาวที่แม่ซื้อให้ในวันแต่งงานผิวกายของเธอร้อนระอุผมยุ่งเหยิงจนติดกันเป็นก้อนเหนียวเหนอะร่างกายสั่นเทาไม่ใช่เพราะความเร้าใจ แต่เพราะความอ่อนล้าเธอไม่กล้าปฏิเสธราวกับกลัวจะทำให้เขาไม่พอใจก่อนแต่งงานเขาดูอ่อนโยนแต่ตอนนี้เหมือนมีใครสวมหน้ากากไว้และถอดมันออกไปแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นน้องเอิญแทบจะลุกไม่ไหวเอวและท้องปวดระบมตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาแต่คุณอาทิตย์กลับทำอาหารเช้าอย่างร่าเริงพร้อมกับพูดติดตลกว่าวันนี้จะหนักกว่านี้นะนี่ไงฮันนีมูน พวกเขาเดินทางไปพักผ่อนที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยในจังหวัดตากที่พักเป็นบ้านไม้เล็กๆมีวิวภูเขาเขียวขจีและอากาศสดชื่นของป่าสนแต่น้องเอิญนั้นแทบไม่ได้เห็นอะไรเลยเพราะทุกอย่างเกิดขึ้น หนภายในห้องนอนเขาไม่ยอมให้เธอออกจากผ้าห่มวันละ ห้าถึงเจ็ด ครั้งครั้งแล้วครั้งเล่าร่างกายของเธอเริ่มอ่อนล้าจิตใจเต็มไปด้วยความกลัววันที่สามเธอแทบจะเป็นลมในห้องน้ำเอิญเธอดูซีดมากไม่สบายหรือเปล่า เขาถามแค่เหนื่อยค่ะเธอตอบด้วยเสียงแผ่วเบาเธอไม่รู้จะขอให้เขาหยุดอย่างไรจะอธิบายอย่างไรว่าแม้แต่ชุดสีฟาลินินที่เธอชื่นชอบยังไม่ได้หยิบมาใส่ผมเธอไม่ได้สระสามวันแล้วแต่เขาก็ไม่สนใจหรือแกล้งทำเป็นไม่เห็นนี่เพราะความรักนะเข้าใจไหมเรายังหนุ่มยังสาวจะไม่ทำตอนนี้แล้วจะทำตอนไหนเขาพูดซ้ำๆวันที่สอง นี่น้องเอิญเสนอให้พาเขาไปเดินป่าแต่เขาปฏิเสธเดี๋ยวนี้เธอสำคัญกว่าภูมิทัศน์อีกคืนนั้นเธอนอนร้องไห้เงียบๆลงหมอนเพราะไม่กล้าบอกใครว่าชายที่เธอรักมากเกินไปขนาดนี้เพื่อนๆคงหัวเราะเยาะเธอว่าโชคดีจะตายไป จนวันที่เจ็ดเธอทนไม่ไหวขอร้องให้เขาหยุดแต่เขากลับโกรธและไปสูบบุหรี่ที่ระเบียงพร้อมตำหนิว่าเธอเป็นคนเย็นชาไม่พร้อมสำหรับชีวิตคู่ที่แท้จริงกลับมาบ้านน้องเอิญหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่กลับแย่ลงกว่าเดิมหลังเลิกงานเขาก็พูดว่าเอิญถึงเวลาแล้วนะที่จะรักกันเธอกลายเป็นกับดักในบ้านตัวเองในชุดนอนอ่อนโยนรวบผมและมือสั่นเทาเธอไม่มีทางเลือกเขาขอไม่ใช่ถามและเธอก็ต้องยอมรับผ่านมาเดือนหลังแต่งงานน้องเอิญกลับไปทำงานที่ร้านขายยาใกล้ตลาดสดใจกลางเมืองคนรอบข้างสังเกตเห็นว่าเธอดูผอมลงและถามไถ่เธอแค่หัวเราะนี่แหละรักโรแมนติกกินไม่ลงเลยแต่ลึกๆทุกเย็นเธอกลัวเวลาเขากลับบ้านเพราะนั่นหมายถึงหน้าที่ที่ต้องทำซ้ำๆเขาไม่ถามว่าเธออยากไหมทำเหมือนเป็นตารางเวลาครั้งเดียวเองนะเออ นอฉันคิดถึงเธอมาก และอีกชั่วโมงต่อมาเอาอีกครั้งหนึ่งเถอะเธอสวยมากมันวนลูปแบบนี้ตลอดเมื่อเธอร้องให้เขาบอกว่าน้ำตาของเธอทำให้ฉันยิ่งอยากได้เธอมากขึ้นน้องเอิญรู้สึกเหมือนว่าตัวเองไม่ใช่ภรรยาแต่เป็นของเล่นที่พังทลายในชุดนอนลายหมีที่ไม่รู้ว่าร่างกายของตัวเองเริ่มและจบที่ตรงไหนเขาชอบมากเวลาที่เธอใส่เสื้อกล้ามสีขาวกางเกงขาสั้นและถุงเท้าปลายลูกไม้เขาบอกว่าเป็นเฟติชของเขาเธอเคยหัวเราะกับเรื่องนี้แต่ตอนนี้เธอเงียบอย่างถาวรเพราะเสื้อผ้าเหล่านั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของความอับอายมันไม่ใช่เกมแต้ม อันคือการควบคุมวันต่อวันเธอรู้สึกว่าภายในตัวเองถูกทำลายเธอเริ่มกลัวการสัมผัสถึงขั้นนอนไม่หลับเมื่ออยู่ใกล้เขาเหมือนว่าแม้แต่ลมหายใจของเขาก็เป็นภัยคุกคามเธอพยายามพูดเบาๆอาทิตย์เราพักสักสองสามวันได้ไหมเขาตอบกลับด้วยความไม่เชื่อเธอไปมีคนอื่นหรือเปล่าทำไมไม่อยาก สำหรับเขาการหยุดพักคือการทรยศเธอต้องยอมรับเท่านั้นเข้าสู่เดือนที่สองร่างกายของน้องเอิญเริ่มมีอาการเจ็บปวดเวลาปัสสาวะ และรู้สึกปวดท้องด้านล่างเธอไปหาหมอสูติที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดหมอบอกว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเพราะความเหนื่อยล้าทางกายหมอถามตรงๆคุณมีเพศสัมพันธ์บ่อยเกินไปไหม เธอหน้าแดงรีบปฏิเสธเปล่าค่ะคงเป็นเพราะอากาศหนาวแต่รู้ในใจว่านี่ไม่ใช่แค่โรคแต่เป็นเสียงร้องของร่างกายเธอลางานและบอกสามีว่าหมอสั่งห้ามทำกิจกรรมอย่างน้อยสองสัปดาห์เขาไม่เชื่อแต่ก็โกรธเดินไปเดินมาพร้อมกับเสียงปิดประตูดังเธอกำลังทำลายชีวิตคู่ของเราเพื่อไม่ต้องอยู่กับเขาเพียงลำพังน้องเอิญจึงไปพักที่บ้านแม่ในอำเภอแม่ทะโดยบอกว่าแอร์ เมื่อป่วยต้องไปช่วยทำสวนและช่างหลังคากำลังซ่อมหลังคาบ้านที่บ้านเก่าของแม่ที่ทาสีแล้วก่อนน้องเอิญได้นอนหลับอย่างสงบในผ้าห่มที่ป้าเตรียมไว้ไม่มีใครมารบกวนในยามค่ำคืนแต่ทุกครั้งที่กลับบ้านเหมือนกลับเข้าสู่สนามรบคืนหนึ่งเมื่อน้องเอิญบอกว่าเหนื่อยและไม่อยากทำเขาก็ยืนอยู่เหนือเธอแล้วกระซิบเธอโชคดีมากนะมีสามีแบบฉันแต่ยังดื้อดึงอีกนาทีนี้เธอรู้สึกเกลียดเขาอย่างแท้จริงตั้งแต่ปลายนิ้วจนถึงโคนผมเธอไม่รู้จะไปทางไหนอย่าสิแต่ที่แม่เมืองเล็กๆแบบนี้ข่าวลือจะตามหลอกหลอนเป็นปีแม่ก็จะร้องให้เพิ่งแต่ นางงานนะลูกทนหน่อยดังนั้นเธอตัดสินใจทำสิ่งหนึ่งในความลับก่อนอื่นคืออาหารน้องเอิญเริ่มศึกษาว่าอาหารอะไรลดความต้องการของผู้ชายเธอซื้อหนังสือหลายเล่มและเข้าเว็บบอร์ดจนรู้ว่าถั่วเหลืองบรอกโคลีใบสะระแหน่และน้ำชาขิงไม่ใช่เพื่อนกับความต้องการทางเพศแต่กระเทียมเนื้อแดงโสมช่วยกระตุ้นดังนั้นเมนูอาหารในบ้านต้องเปลี่ยนหมดอีกแล้วเหรือซุปถั่วเลน คุณอาทิตย์บ่นไม่พอใจนี่ไงดีต่อหัวใจเธอ ฉันทำให้เธอเพราะเธอเคยบอกหลังปวดเธอยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์เขากินอย่างทรมานแต่ไม่บ่นน้องเอิญแทบรอไม่ไหวที่จะเห็นเขานอนหลับก่อนเก้าทุ่มต่อมาเธอซื้อบัตรสมาชิกฟิตเนสให้เขาเป็นของขวัญเพื่อสุขภาพและความสัมพันธ์ที่ดีฉันอ้วนเหรอ เปล่าแค่เทรนด์ใหม่ใครๆก็ออกกำลังกายดูใน ไอ จี สิเขาแค่ทำเสียงฟึดฟัดแต่ก็ไปออกกำลังกายวันหลังออกกำลังกายเสร็จเขาล้มตัวลงนอนด้วยความเหนื่อยล้าไม่มีการบุกยามค่ำคืนอีกต่อไปน้องเอิญรอจนเขาหลับแล้วห่มผ้าห่มเปิดเพลงใส่หูฟังหรืออ่านหนังสือรู้สึกเสรีภาพในบ้านตัวเองขั้นตอนต่อไป คือเกมทางการแพทย์เธอไปหาหมอเอกชนที่เชียงใหม่ขอใบรับรองว่าห้ามมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อยหนึ่งเดือนหมอกตกใจไม่มีอาการทางคลินิกนะครับเธอมองหมอด้วยสายตาเด็ดขาดหมอพยักหน้าเข้าใจแล้วครับใบรับรองกลายเป็นโล่ป้องกันเธอแปะไว้บนตู้เย็นให้เขาเห็นทุกครั้งที่เปิดหาโยเกิร์ตเขาบ่นพยายามหยอกล้อแค่หน่อยเดียวได้ไหม แต่เธอส่ายหัวบอกหมอห้ามไม่นานเขากลายเป็นอีกคนไม่ใช่เพราะเข้าใจแต่กลายเป็นคนที่สงสัยเธอไม่รักฉันแล้วใช่ไหมมีใครใหม่หรือเปล่าครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจเธอยิ้มให้เขามองออกไปนอกหน้าต่างไม่ตอบอะไรปล่อยให้เขาคิดปล่อยให้เขารอและกลัวเธอเริ่มเขียนไดอารี่ไม่ใช่ในโทรศัพท์แต่ในสมุดบันทึกเก่าๆเขียนบันทึกทุกอย่างที่เขากินพฤติกรรมที่แสดงจำนวนครั้งที่เขาขอและความรู้สึกของเธอหน้าปกสมุดบันทึกมีข้อความเขียนด้วยปากกาสีแดงว่าแผนการแห่งอิสรภาพเวลาผ่านไปแผนของเธอสำเร็จเกือบหนึ่งเดือนโดยไม่มีเหตุการณ์ซ้ำๆผิวของเธอเปลี่ยนจากซีเซียวเป็นสดใสรอยคล้ำใต้ตาหายไปครั้งแรกในรอบนาน เธอสวมชุดเดรสครีมเข้ารูปมีเข็มขัดและกระดุมเรียบร้อยใส่แล้วรู้สึกเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหยื่ออาทิตย์เริ่มวิตกเหมือนไม่ได้ปล่อยสัตว์ในกรงบ่อยๆบ่อยครั้งเขาจะหนีไปนั่งในห้องน้ำกับโทรศัพท์กลับมาด้วยสีหน้าพอใจแปลกๆเธอทำเป็นไม่สังเกตแต่คืนหนึ่งเขาลืมโทรศัพท์ไว้ในครัวจู่ๆก็มีชื่อมิลาน่าโรซาโรซาขึ้นบนหน้าจอความสงสัยแทงใจเธอเปิดข้อความขึ้นมาคืนนี้อีกแล้วเหรอหรือจะแวะมาเอาไหมเมื่อวานเธอร้อนแรงมากเจ้ากระต่ายของฉันพอใจมากหัวใจเธอเหม็นเน่าเขานอกใจเธอจริงๆคืนนั้นน้องเอิญไปนอนบ้านเพื่อนสาวก็ อ่อยด้วยน้ำตาแน่ใจเหรอก็ถามขณะที่เธอเช็ดน้ำตาอาจเป็นแค่การจีบเล่นไม่ใช่มันไม่ใช่แค่การจีบเช้าวันรุ่งขึ้นเธอกลับบ้านด้วยความสงบอาทิตย์ยืนทอดไข่ในครัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสวัสดีเช้าวันใหม่ดวงดาวของฉันหลับฝันดีไหมเธอพยักหน้าดีมากโดยเฉพาะหลังจากรู้ว่ามิลาน่าคือใครหน้าเขาแข็งทื่ออะไรนะ คนที่เธอทำให้พอใจไงหรือเธอลืมแล้วใบหน้าของเขาดำคล้ำไม่ใช่อย่างที่เธอคิดเราแค่คุยกันแต่ตอนถอดเสื้อเขาไม่รอดเริ่มด้วยการตะโกนต่อมาขอร้องและสุดท้ายก็กล่าวหาเธอทำให้มันเป็นแบบนี้เดือนหนึ่งไม่มีเซ็กส์หรอ เธอเหมือนน้ำแข็งฉันควรจะเป็นแม่ชีหรือไงเธอเงียบ ไม่มีเสียงตะโกนแค่บอกว่าฉันพยายามแล้วแต่เธอไม่ฟังเธอไม่รักเธอแค่ใช้ฉันฉันจะไปแล้วหวังว่าเธอจะเข้าใจความแตกต่างในสักวันเธอปิดประตูอย่างแรงและในที่สุดก็รู้สึกไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นความโล่งใจเหมือนปลดพันธนาการน้องเอิญย้ายมาอยู่ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของเชียงใหม่ที่นี่ไม่มีใครรู้จักเรื่องราวของเธอไม่มีใครมองเธอด้วยสายตาแปลกๆมีแค่ทะเลสาบลึกลมเย็นในยามเย็นและรถเมล์คันเล็กๆที่วิ่งไปเชียงใหม่สัปดาห์แรกเธอใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาอ่านหนังสือกินอาหารอร่อยนอนหลับสบายใต้ผ้าห่มอุ่นๆบา งกรั้งไปเดินตลาดนัดเลือกชุดวินเทจใส่เสื้อโค้ทสีเทายาวและถุงเท้าถักนุ่มๆดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษแต่สำหรับเธอนี่คือความหรูหราที่แท้จริงชุดที่ใส่สบายไม่อึดอัดสำหรับใครนอกจากตัวเองเธอได้งานที่ร้านขายยาเล็กๆใกล้สถานีรถไฟผู้คนที่นี่เรียบง่ายและขอบคุณเธอไม่ใช่แค่ชื่อเสียงเรียงนามที่คนจำไม่ได้แต่เป็นผู้หญิงแสงสว่างที่มีดวงตาอบอุ่นสองเดือนผ่านไปอาทิตย์ส่งข้อความมาถามเอิญยังอยู่ดีไหมขอโทษนะฉันไม่รู้ว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้เธอไม่ตอบสัปดาห์ต่อมาเขาส่งข้อความว่าฉันไปหาจิตแพทย์แล้วทุกอย่างกำลัง ดีขึ้นเธอยังคงเงียบแต่วันหนึ่งหลังเลิกงานเธอได้ยินเสียงคุ้นเคยที่ป้ายรถเมล์อาทิตย์รออยู่ที่นั่นคิดว่าทิ้งทุกอย่างง่ายๆแบบนี้ได้เหรอเขาพูดเสียงเบาแต่สั่นไหวเธอเปลี่ยนฉันไหมเธอหยุดเดินห่างจากเขาแค่เมตรเดียวเขาดูเหนื่อยหมดแรงไม่มีพิษภัยและว่างเปล่าฉันเปลี่ยนแล้วแล้วเธอล่ะเธอตอบไม่ฉันเป็นคนโง่ที่หมกมุ่นอย่างป่วยๆแล้วตอนนี้ล่ะกำลังรักษาตัวอยู่ ใช่ทั้งบำบัดและยาฉันติดยาเข้าใจไหมเข้าใจ แต่ฉันไม่ใช่ยาฉันยังมีชีวิตพวกเขาไม่พบกันอีกไม่ติดต่อกันอดีตจางหายไปฤดูใบไม้ผลิผ่านไปครึ่งปีในตลาดมีชายหนุ่มคนใหม่ชื่อคุณอาจเขาเป็นสัตวแพทย์พวกเขาคุยกันครั้งแรกตอนเขาทำปลอกผ้าพันแผลหล่นลงพื้นเธอหัวเราะ เขาก็หัวเราะและทุกอย่างเริ่มต้นจากรอยยิ้มนั้นอาร์ตไม่ใช่แค่คนใหม่แต่เป็นคนที่อบอุ่นและให้เกียรติครั้งหนึ่งเขาเข้ามากอดเธอจากด้านหลังแล้วยืนนิ่งได้ไหมเขาถามน้ำตาไหลออกมาเพราะไม่มีใครเคยถามแบบนี้มาก่อนหลายเดือนต่อมา เธอสวมชุดเดรสสีฟ้าและรองเท้าแตะส้นต่ำเดินเล่นริมแม่น้ำวังกับเขาเขาจับ มือเธอไว้ไม่บีบไม่ดึงแค่จับไว้ข้างกันพวกเขาไม่พูดถึงอดีตเขารู้ว่าเธอมีแต่พลังไม่ใช่ความเจ็บปวดเธอรู้ว่านี่ไม่ใช่เทพนิยายไม่ใช่เคมีหรือความหลงไหลอย่างบ้าคลั่งนี่คือความรักและแม้สิ่งที่พวกเขามีจะไม่เหมือนในหนังเธอก็หลับตาทุกคืนด้วยความมั่นใจว่าร่างกายของเธอเป็นของเธอเท่านั้นและความยินยอมของเธอคือคำตอบสุดท้ายแต่ในคืนหนึ่งขณะที่สายลมหนาวพัดผ่านริมแม่น้ำวัตถุลึกลับบางอย่างถูกพบในกระเป๋าเสื้อคลุมสีเทาของน้องเอิญ คืนหนึ่งในบ้านเช่าริมแม่น้ำวังน้องเอิญสวมชุดเดรสครีมบางเบาผ้าซาตินนุ่มลื่นรัดรูปพอดีตัว ปล่อยชายเสื้อเล็กน้อยเผยให้เห็นสันไหล่ขาวเนียนเธอเดินไปที่หน้าต่างเปิดรับลมเย็นเหงื่อเม็ดเล็กๆเกาะอยู่ที่ต้นคดวงตาสีดำมันวาวสะท้อนแสงไฟจากเมืองเล็กๆที่อยู่ไกลออกไปในมือของเธอคือเสื้อคลุมสีเทายาวที่เพิ่งซักมาหมาดๆด้านในกระเป๋าเสื้อคลุมมีบางอย่างที่ทำให้อดสงสัยไม่ได้มือเรียวเล็กหยิบออกมาอย่างช้าๆเปิดดูด้วยใจเต้นแรงเป็นแผ่นกระดาษพับเล็กๆสีเหลืองเก่าที่มีข้อความขีดเขียนด้วยลายมือบิดเบี้ยวคืนนี้สอง สองนาฬิกาที่ตลาดกลางคืนอย่าลืมนะน้องเอิญกลืนน้ำลายรู้สึกเหมือนมีใครซ่อนอยู่ในความมืดของชีวิตเธออีกครั้งเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเธอรีบหยิบขึ้นมาเห็นชื่ออาทิตย์ปรากฏบนหน้าจอมือเธอสั่นอย่างไม่ตั้งใจแต่กดตัดสายทันทีโดยไม่ตอบนี่มันอะไรกันทำไมมันยังวนกลับมาไม่จบสิ้นเธอคิดในใจในขณะที่น้องเอิญนั่งลงบนเก้าอี้ไม้เก่าๆผมยาวสีน้ำตาลเข้มปลิวไหวตามลมเส้นผมบางเส้นประปรายตกลงมาบนใบหน้าเธอรู้สึกเหมือนถูกจับตามองจากเงามืดที่ไม่อาจมองเห็นเสียงกริ่งที่หน้าประตูบ้านดังขึ้นอย่างกระทันหันเธอหันไปมอง เบาๆใจเต้นแรงมือขาวบางยกขึ้นปิดหน้าอกที่สั่นไหวจากความหวาดกลัวแต่เมื่อเปิดประตูออกไปกลับพบเพียงชายหนุ่มในชุดเสื้อเชิ้ตลายทางสีฟ้ากางเกงยีนเข้ารูปและรอยยิ้มอ่อนโยนสวัสดีครับคุณเอิญผมชื่อนบครับเพื่อนของคุณอาร์ตเขาขอให้ผมมาดูแลคุณในคืนนี้เพราะเขาติดงานด่วนเขาพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลน้องเอิญรู้สึกแปลกใจแต่ก็โล่งใจเล็กน้อยเธอเชื้อเชิญให้เขาเข้ามาในบ้านขอบคุณนะคะคุณนบ เธอตอบพร้อมรอยยิ้มบางๆไม่เป็นไรครับผมมาช่วยได้ก็ยินดีครับเขาก้าวเข้ามาพร้อมกับถือกระเป๋าเป้ใบเล็กระหว่างที่นั่งดื่มชาร้อนๆบนโต๊ะไม้เก่าๆน้องเอิญเริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟังเสียงของเธอสั่นเมื่อพูดถึงอดีตที่เจ็บปวดรอยยิ้มของนบไม่เคยหายไปผมเข้าใจนะครับว่าคุณผ่านอะไรมาและผมก็เชื่อว่าคุณจะได้พบความสุขจริงๆในเร็วๆนี้นบพูดอย่างจริงใจแต่แล้วจู่ๆมือของนบก็ล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อแล้วหยิบของบางอย่างออกมาเป็นกล่องเล็กๆด้านในมีแหวนทองคำขาวเรียบง่ายพร้อมเพชรเม็ดเล็กนี่คือของเก่าของใครบางคน หรือของคุณเหรอครับนพถามอย่างสงสัยน้องเอิญรับกล่องนั้นอย่างลังเลใจเธอสั่นแรงจนแทบจะหยุดเต้นฉันไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงเธอตอบเสียงแผ่วพมองลึกเข้าไปในดวงตาของเธอก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังขึ้นบางทีมีเรื่องที่ยังไม่ได้จบและมันอาจจะเกี่ยวกับอาทิตย์มากกว่าที่คุณคิดน้องเอิญรู้สึกคล้ายกับว่าความมืดในอดีตกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้มากขึ้นอีกครั้งนบลุกขึ้นยื่นมือไปจับมือเธอเบาๆคืนนี้ผมจะอยู่ตรงนี้กับคุณคุณไม่ได้อยู่คนเดียวแต่ในใจลึกๆของน้องเอิญเธอรู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเอ เรื่องราวที่ยังไม่จบและความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในแหวนวงนั้นก็กำลังรอให้ถูกเปิดเผยเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นในความเงียบของบ้านหลังเล็กและในความมืดมิดของค่ำคืนนี้มีใครบางคนกำลังมองดูเธอจากระยะไกลด้วยสายตาที่เย็นชาราวกับว่ากำลังรอวันที่จะกลับมา สายลมหนาวพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ริมแม่น้ำวังในยามค่ำคืนน้องเอิญยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ในห้องนอนที่ตกแต่งเรียบง่ายแต่ดูอบอุ่นผ้าผูกเอวของชุดเดรสครีมบางเบารัดแนบกับสรีระโค้งเว้าของเธอทำให้เห็นเส้นสายที่อ่อนช้อยชุดนี้เผยให้เห็นผิวขาวเนียนบริเวณช่วงไหล่และต้นแขนเล็กน้อยทำให้บรรยากาศในห้องดูอบอุ่นผสมความเซ็กซี่อย่างลงตัวสายตาของน้องเอิญจ้องมองลึกเข้าไปในดวงตาของตัวเองในกระจกราวกับเธอกำลังค้นหาคำตอบบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในใจเสียงฝีเท้าเบาๆเคลื่อนเข้าใกล้ประตูห้องนบเพื่อนของอาร์ตก้าวเข้ามาในชุด เชิ้ตลายทางสีฟ้ากางเกงยีนเขาหยุดยืนที่หน้าประตูชำเลืองมองน้องเอิญด้วยแววตาอบอุ่นเอิญฉันคิดว่าเราควรคุยกันนบพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังแต่แฝงไว้ด้วยความห่วงใยน้องเอิญเค้นรอยยิ้มบางๆก่อนจะพยักหน้าให้เขาเข้ามา มีอะไรหรือคะเธอถามเสียงแผ่วนบเดินเข้ามานั่งใกล้ๆบนโซฟาไม้เขาหยิบกล่องแหวนทองคำขาวที่เธอเพิ่งพบขึ้นมาพลิกดูอย่างระมัดระวังแหวนวงนี้จากที่ฉันรู้มามันไม่ใช่แค่เครื่องประดับธรรมดามันมีความหมายบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าที่คุณคิดน้องเอิญเลิกคิ้วด้วยความสงสัยหมายความว่า อย่ายังไงนบถอนหายใจมันเกี่ยวข้องกับอดีตของอาทิตย์และบางทีอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาทำแบบนั้นกับคุณสายตาของน้องเอิญเริ่มเบลอน้ำตาไหลรินไม่หยุดเธอซุกหน้าลงกับมือที่สั่นเทาฉันคิดว่าฉันหนีมาได้แล้วแต่ดูเหมือนว่าความจริงมันยังตามมาไม่เลิกนพยื่นมือมาปลอบโยนผมอยู่ข้างคุณนะเราจะหาคำตอบไปด้วยกัน ในขณะที่คำพูดนั้นดังขึ้นเสียงโทรศัพท์ของน้องเอิญดังขึ้นอีกครั้งเธอหยิบขึ้นมาดูเห็นชื่ออาทิตย์ ขึ้นมาอีกครั้งเธอถอนหายใจลึกๆก่อนกดวางสายนบมองอย่างรู้ใจบางทีคุณอาจจะยังไม่ได้หลุดพ้นจริงๆน้องเอิญสบตากับเขาน้ำตายังไหลพรากแต่ในแววตากลับแฝงไปด้วยความมุ่งมั่นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันจะเอาชนะมันให้ได้ ในขณะที่พวกเขานั่งคุยกันใต้แสงไฟอ่อนโยนเสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างเหมือนพัดพาความลับและเงามืดที่ยังไม่ถูกเปิดเผยเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆและในเงามืดของค่ำคืนนี้ใครบางคนยืนอยู่ห่างออกไปหลายร้อยเมตรกำลังจับจ้องบ้านหลังเล็กหลังนั้นด้วยสายตาที่เยือกเย็นและมุ่งมั่นเธอหนีไม่พ้นหอรอ อกไม่ว่าจะอย่างไรฉันจะได้เธอกลับมาเสียงกระซิบแผ่วเบาก้องอยู่ในความมืดและนี่คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ที่จะเปลี่ยนชีวิตน้องเอิญไปตลอดกาล ค่ำคืนที่ลำปางเงียบสงัดน้องเอิญสวมเสื้อคลุมไหมพรมสีครีมบางเบาปล่อยชายผ้าลงมาเล็กน้อยเผยให้เห็นต้นขาขาวเนียนยามก้าวเดินในบ้านไม้เก่าๆแสงไฟสลัวสะท้อนบนสร้อยคอทองคำเส้นเล็กที่เธอสวมอยู่ริมฝีปากบางเม้มแน่นดวงตาดำลึกซึมซับความคิดที่ยังไม่สงบเสียงเคาะประตูเรียกความสนใจเธอเดินไปเปิดด้วยมือสั่นเล็กน้อยพบกับใบหน้าคนที่ไม่คาดคิดอาทิตย์ผู้ชายที่เธอเคยรักและหนีมาหยาดเหงื่อเม็ดเล็กๆกลิ่นน้ำหอมโบราณยังติดตัวเขาเอิญได้โปรดคุยกับฉันหน่อยอาทิตย์พูดเสียงหนักแน่นแต่แฝงความอ่อนโยนน้องเออ นอนหลบสายตามองลงพื้นก่อนจะตอบฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่อาทิตย์ก้าวเข้ามาในบ้านอย่างระมัดระวังฉันมาที่นี่เพื่อแก้ไขทุกอย่างเพื่อขอโทษและเพื่อบอกความจริงเธอถอนหายใจลึกๆก่อนจะลุกขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความเจ็บปวดที่ผ่านมานาน ความจริงแล้วทำไมคุณถึงทำกับฉันแบบนั้นอาทิตย์หลุบตาลงฉันเคยเป็นคนที่บ้าทุ่มเทเกินไปโดยไม่รู้จักพอแต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนแล้วน้องเอิญหัวเราะออกมาเบาๆเปลี่ยนแล้วทำไมยังทำให้ฉันเจ็บอีก บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความทรงจำที่เจ ฮอบอดอาทิตย์ยื่นมือออกมาให้โอกาสฉันอีกครั้งได้ไหมน้องเอิญมองมือเขาอย่างลังเลก่อนจะส่ายหน้าไม่ใช่ตอนนี้ฉันต้องการเวลาของตัวเองเสียงลมหนาวพัดผ่านหน้าต่างเปิดเบาๆเหมือนเสียงเรียกของอดีตที่ยังไม่จบถ้าเธอพร้อมเมื่อไหร่ก็จะรออยู่ตรงนี้อาทิตย์พูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาน้องเอิญหันหลังเดินกลับไปที่หน้าต่างมองออกไปยังแสงไฟระยิบระยับของเมืองในความมืด แต่ในใจลึกๆเธอรู้ว่าการเดินทางนี้ยังไม่จบ และยังมีเงามืดบางอย่างที่รอให้เธอค้นพบเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นอีกครั้งและในความมืดมิดนั้นมีบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวเรื่องราวที่แท้จริงยังไม่ถูกเปิดเผย สายฝนโปรยปรายเบาๆในคืนเดือนมืดที่เชียงใหม่น้องเอิญสวมเสื้อเชิ้ตผ้าฝ้ายสีฟ้าอ่อนกางเกงยีนขายาวและรองเท้าผ้าใบสีขาวเปื้อนโคลนเล็กน้อยเธอเดินผ่านตลาดกลางคืนที่เงียบสงัดถนนเปียกแสงไฟจากโคมไฟสีส้มสะท้อนบนพื้นเปียกตัดกับความมืดรอบข้าง มือเรียวถือถุงกระดาษใบเล็กที่บรรจุแผ่นกระดาษซ่อนอยู่ภายในน้องเอิญหยุดเดินหน้าตลาดกลับหัวเราะในใจเบาๆแผนที่นี้จะพาฉันไปหาคำตอบจริงๆหรือเปล่านะเสียงหัวเราะนั้นเบาๆแต่กลับทำให้อากาศรอบตัวดูน่ากลัวขึ้นเล็กน้อย เธอเดินไปยังจุดนัดพบที่ระบุไว้ในแผ่นกระดาษ นั่นคือริมแม่น้ำปิงใกล้สะพานหินเก่าแก่ที่มีตำนานเล่าขานกันว่าเป็นจุดพบปะของวิญญาณเร่ร่อนน้องเอิญยืนรอท่ามกลางสายฝนที่เริ่มหนักขึ้นมือสั่นเล็กน้อยขณะที่เงาลางๆของชายคนหนึ่งก้าวเข้ามาใกล้ เอิญเสียงทุ้มต่ำที่คุ้นเคยเอ่ยขึ้นเธอกลืนน้ำลายแล้วพยักหน้าพลางยิ้มเจือนๆอาทิตย์ทำไมถึงมาตาหาฉันที่นี่ ชายหนุ่มในชุดเสื้อเชิ้ตสีขาวเปียกฝนตอบกลับด้วยแววตาเศร้าเพราะว่าฉันยังรักและยังอยากแก้ไขทุกอย่างน้องเอิญถอนหายใจอย่างหนักความรักที่เจ็บปวดมันไม่ใช่คำสัญญาที่ดีนะสายฝนตกหนักขึ้นเอ เรื่อยๆทั้งสองยืนเงียบๆท่ามกลางเสียงลมและฝนที่กระทบใบไม้จู่ๆจากความมืดมีเสียงโทรศัพท์สั่นเบาๆน้องเอิญหยิบมือถือขึ้นมามองหน้าจอด้วยความตกใจข้อความใหม่จากหมายเลขไม่รู้จักคืนนี้อย่ามาเพียงลำพังเธอหันไปมองอาทิตย์ตากว้างด้วยความหวาดระแวงนี่มันเรื่องอะไรกันอีก เธอถามเสียงสั่นอาทิตย์มองไปยังความมืดรอบตัวก่อนจะพูดเสียงต่ำมีบางอย่างที่เรายังไม่รู้และมันกำลังเข้าใกล้เรา น้องเอิญรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ไหลผ่านกระดูกสันหลังคืนนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เธออยู่คนเดียวสายฝนยังคงตกกระทบพื้นและใบไม้เป็นจังหวะราวกับเสียงกลองเรียกสัญญาณแห่งชะตากรรมที่กำลังจะมาถึง ในความมืดมิดของคืนเชียงใหม่มีเงาร่างบางอย่างเคลื่อนตัวอย่างช้าๆเข้าใกล้เรื่องราวของน้องเอิญยังไม่จบและความลับในอดีตก็กำลังจะถูกเปิดเผยในไม่ช้า